สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในห้องสอน TikTok นะคะ และที่สำคัญคือคลาสนี้สอนฟรีค่ะ สอนฟรีเลยสำหรับผู้ที่สนใจอยากทำ TikTok นะคะ อยากสร้างเงินล้าน เพราะว่าการสอนครั้งนี้เราสอนโดยคนที่ทำแล้วได้ผลลัพธ์จริง หาเงินแสนเงินล้านได้จากแพลตฟอร์ม TikTok จริง เชื่อหมดนะ แพลตฟอร์ม TikTok ตอนนี้มันเป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นแพลตฟอร์มที่ คนเห็นเยอะอ่ะข้อหนึ่งคือคนเห็นเยอะ ข้อสองคือ แพลตฟอร์มนี้ไม่ต้องใช้เงิน ถ้าใครที่แบบตั้งใจขยันทำคลิปติดอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่เงินมันถาโถมเข้ามาได้แบบว่ารวดเร็วมาก มนไม่ได้พูดแบบมโนไปเองนะคะ เดี๋ยวมนจะบอกว่ามีผลลัพธ์จากคนที่ทำได้จริงๆอ่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพาเพื่อนมาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
แนะนำตัวหน่อย
ดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
The Best Oil ค่ะ
แกนเอ็กเดือนค่ะ
ค่ะอ่ะเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมถึงมาลุยแพลตฟอร์ม TikTok จนได้ผลลัพธ์แบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เล่าก่อน
ไปก่อนนะไปก่อนนะ
ค่ะ
อ่ะโอเคของออยอ่ะเริ่มเพราะว่าพี่มนบอกเลยพี่มนจะเป็นเขาเรียกอะไรกูรูอ่ะผู้รู้ว่าแพลตฟอร์มไหนกำลังมากำลังติดและตอนนั้นคือออยก็ทำออยยิง ad มาโดยตลอดต้องบอกแบบนี้ทีนี้พอยิง ad อ่ะมันเริ่มตันแล้วไงแล้วมันก็ต้องใช้เงินเยอะพี่มนเลยบอกว่าออยออยลองไป TikTok ออยลองไปทำดูมันเป็นใน way ของออร์แกนิก ก็เลยไปจับไปทำคลิปดูพอไปเริ่มทำปุ๊บ ช่วงแรกอ่ะมันอาจจะยังไม่ติดไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็คือทำแบบสม่ำเสมอพอทำปุ๊บเฮ้ยมันเริ่มได้ออเดอร์ปลีกมาคนเริ่มทักมาหลังจากนั้นคือก็ลุยทำต่อเนื่องเพราะมันเกิดผลลัพธ์ก็เลยลุย TikTok ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลย อืม
อ๋อแล้วตอนนี้
ที่มานี่คือที่มา
ทำยอดขายจากแพลตฟอร์มนี้หลักแสนไปแล้วป่ะ
เกินแล้วคือออยต้องบอกว่าจาก TikTok อ่ะออเดอร์ปลีกนะขั้นต่ำของออยคือ10,000 up นี่คือขั้นต่ำต่อวันนะ
โอ้
ต่อหนึ่งวันใช่ยอดขายเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เดือนหนึ่งคือขั้นต่ำแบบ10เดี๋ยวกันนะวันละหมื่น10วันก็แสน30วันก็300,000คือขั้นต่ำอืม
โอ้โหหัวใจจะวายแล้วนะเนี่ยอ่ะ
จาก TikTok
ของแกรนเอ็กเดือนเป็นยังไงคะ
เออ
ก็คือเริ่มเลยนะคะ ก็คือแบบ วันนั้นน่ะก็พี่มนต์นะคะมาบอกในห้องก็เลยแบบเฮ้ยพี่มนต์บอกเอ้ยให้ไปทำนะแพลตฟอร์มตรงนี้มันมีรายได้จริงๆอ่ะให้ไปทำพอพี่มนต์บอกเราก็ไปทำแบบที่พี่มนต์บอกเลยว่าต้องทำแบบไหนเราก็งมไปว่าเอ้ยมันต้องทำแบบนี้นะเห็นเขาทำคลิปแบบไหนเราต้องการสื่ออะไรเราก็เฮ้ยหาที่เรียนเพิ่มหาแบบไปรู้ไปดูใน
อืมอืม อืม
TikTok เพิ่มว่าเขาทำอะไรยังไงแล้วเราก็ไปหาความรู้ตรงนั้นแล้วเราก็มาทำ adapt เป็นของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยทำทุกวันถามว่าแรกๆอ่ะเราเข้าไปทำอ่ะมันแทบจะไม่ค่อยมีคนดูแต่ว่าเราเอ้ยทำไปเถอะลงทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยจนวันนึงแบบว่าเราทำจนแบบคลิปติดแล้ววันนั้นแบบคนเข้ามาแบบ
อะฮะ อา
เป็นลูกค้าเราอ่ะใน
อืม
LA เราวันแรกที่คลิปติดนั้นคนเข้ามาเป็นพันวันแรก
ฮะ
แล้วพอทำไปอีกสักพักนึง เข้ามาเป็นพันใช่ปะพอทำทุกวันคลิปเราคนเริ่มดูเรื่อยเริ่มดูเยอะขึ้นเรื่อยๆจนวันนั้นพีคมากคนเข้ามาหลั่งไหลมากวันเดียวประมาณวันนั้นเข้ามาประมาณ
อ่า
4-5 พันคนอะ
คุณ
วันนั้น
เยอะมาก
พระแล้วตอบทันเหรอ
คะ
ตอบทันเหรอ
วันนั้นตอบไม่ทันแอดมินตอบกันทั้งหมดอะ3 คนถึง4 คนแบบว่าตอบไม่ทัน ถึงขั้นแบบว่าแอดมินขอลาออก
ฮะ
แอดมินบอกแอดมินลาออก แอดมินบอกว่า
มันเป็นปัญหาของความปังนะเนี่ยคือปังมากจน
พี่คะหนู
อืม
แอดมินตอบไม่ไหวจึงต้องลาออกเลยอะ
แอดมินขอลาออกบอกว่า ใช่แอดมินบอกว่ามันเยอะมากอะพี่หนูตอบไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเขาก็กลัวแบบ มันเราเสียหายอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกเออหนูขอลาออกก่อนละกันหนูขอไปแบบไปเรียนรู้ไปศึกษาให้เก่งมากกว่านี้ก่อนแล้วหนูขอมาเป็นแอดมินพี่อีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อะฮะ
เอ็นดู
จนทุกวันเนี้ย
เออเอ็นดู
คลิปเราอ่ะก็ทำอยู่ทุกวันมันก็ติดอยู่เรื่อยๆพอติดแล้วมันติดเลยแล้วเมื่อตอนช่วงสงกรานต์ก็ติดอีกติดอีกแบบ
อะฮะ
เยอะมากตอนนี้คนเข้ามาใน target list เป็นหมื่นแล้วอ่ะ
โอ้โฮ
อืม
อืม เยอะมาก
Target list เป็นหมื่นนี่ เราจะต้องบอกว่าตอนสมัยที่เรายิง Ad เฟซบุ๊กอะค่ะ กว่าจะได้ Target list หลักพันเนี่ย เราจะต้องเสียเงินยิง Ad อะหลักหมื่นหลักแสนนะ นี่คือ Target list หลักหมื่นอะแต่ไม่ได้เสียเงินสักบาทอะ
อือฮึ ใช่
มันเป็นแพลตฟอร์มที่มหัศจรรย์มากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อือฮึ
แล้วแต่ทุกวันเนี้ยก็ยังแบบว่าเนี่ยทุกวันเนี่ยก็ขายปลีกได้ทุกวันเลยนะพี่มนต์แบบว่า
เนี่ย
เซตแบบไม่ได้เซตเล็กๆนะ คือได้เซตแบบ2,000
อา
3,000 5,000อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาคุยให้แบบ ให้ The Best Oil ฟังเลยว่าแม่อะไรเงี้ยเราขายได้เซตแบบนี้แบบนี้คือขั้นต่ำอะยังไงอะคือเราได้เซต3,000 359 3594อะ เราได้แบบ3เซต4เซตอะไรเงี้ยมีวันเราเคยได้แบบว่าเซตเนี้ย6เซตอะ
อา โอ้
อืม
อุ๊ย
ขั้นต่ำหลักหมื่นเหมือน
คือวันนั้นสองอะ
ขนลุกไปหมด
กัน
ใช่ใช่
เออ
วันนั้นน่ะเราขายปลีกอะวันนั้นเราขายได้19ออเดอร์
โอ้โฮแล้วคิดดูสิแล้วมันได้อย่างงี้ทุกวันเงินสดเข้าทุกวันส่ง
อืม เลิศ
ใช่
ของ
จริง
ใช่ใช่
ทุกวันน่ะ
ใช่
ใครไม่ลุยแพลตฟอร์มนี้เราบอกเลยแม่งแบบ
คนเข้ามาอีก เยอะมาก
ไม่ได้แล้วอะ อืม
อืม
แค่ว่าเราแค่อดทนแรกๆแค่นั้นเองว่าเฮ้ยเราต้องทำบ่อยๆอะไรเงี้ยเราต้องทำที่เราแนะนำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องอดทนนิดนึง
อะฮะ
แล้วผลลัพธ์มันเกิดแน่นอน
ค่ะ อะฮะ
คือบางคนอาจจะท้ออะไรเงี้ยว่า
งั้น ค่ะ อา
ทำคลิปแล้วมันไม่มีคนดูคนดูน้อยอะไรเงี้ยอาจจะเลิกทำ
อือฮึ
ถ้าเราเลิกทำแบบวันนั้นอ่ะก็คงไม่มีวันนี้จริงๆเราคงไม่มี
อืม
target เป็นหมื่น โดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทหนึ่ง เรากล้าพูดเลย target เรา
วันนั้น ถ้าเราไม่ทำวันนี้เราคงไม่มีวันที่เราได้เปิดบิลหลักล้านกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เลยใช่เลย
อา อย่างงี้นะคะห้องเนี้ยเป็นห้องที่
จริง
train TikTok แล้วทุกๆคนที่ฟังไลฟ์สดตรงเนี้ยค่ะเขาสนใจที่อยากจะทำ TikTok ให้ได้เหมือนขอเรียกคุณครูนะคะ อยากจะให้เหมือนได้อย่างครูเดือนและก็ครูออย อยากจะให้ครูออยกับครูเดือนเนี่ยสอนพวกเราทุกๆคนที่อยู่ในห้องนี้ครูเดือนกับครูออยโอเคไหม
โอเคค่ะ
ยินดีเลยค่ะ
พร้อมแบ่งปันพร้อมสอนทุกคนค่ะ
ได้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวขอเริ่มแบบนี้เลยนะคะ สำหรับทุกคนที่เข้ามาในห้องนี้ EP นี้จะสอนตั้งแต่เปิด Account กันเลยเนาะ ตั้งแต่แบบไม่เป็นไม่มีพื้นฐานทำอะไรไม่
ค่ะ
อืม
เป็นเลย เริ่มตั้งแต่ตรงนั้นเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้เลย
โอเค เดี๋ยวมนลงคลิปนะคะ โอเค เรามาอยู่ข้างๆกันแล้วนะ นี่นะคะก็จะเป็น เริ่มตั้งแต่โหลดแอปกันเลยเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ทุกคนค่อยๆดูนะคะ ครูเดือนครูออยพากไปเรื่อยๆเนาะ เราเปิดวิดีโอนะคะ
ค่ะอันนี้ก็สำหรับโหลดแอป TikTok นะคะสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะคะ ถ้าเป็นแอปแบบของ iOS อะค่ะก็ไปที่ App Store นะคะก็ search ตรงคำว่า TikTok เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ได้แล้วก็โหลดเลยค่ะรอสักแป๊บหนึ่ง คือสำหรับแอป TikTok อะค่ะเป็นแอปโหลดฟรีนะคะทุกคน ก็โหลดแป๊บหนึ่งทุกคนก็รอ
ขึ้นอยู่กับความไวเน็ตค่ะ
ใช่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 
อันนี้ก็จะหมุน
ถ้าใครแบบ
ที่บ้านใช้เน็ตเก่าหรือเปล่าคะ
นานนิดนึง
<chuckles> พอดีที่ว่าตอนแบบตอนนี้ว่า Wi-Fi ที่บ้านมีปัญหาไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร <chuckles>
<chuckles>
<chuckles> อ่ะระหว่างรอโหลด
แต่ถ้าแบบมันใช้เวลาโหลดไม่นานจริงๆตอนแรกๆโหลดไม่นาน
อะฮะ
อืม
แต่ที่ดีคือว่ามันเราไม่ต้องเป็นแบบโหลดแม้กระทั่งโหลดเราก็ไม่ได้เสียเงินแล้วไปหาสร้างรายได้หารายได้ตรงนี้เราก็ไม่ได้เสียเงิน มันเป็นแอปที่แบบว่า
อืม
อืม
สร้างรายได้ให้กับ เราได้โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทเรากล้าพูดเลย
อ่ะมาแล้ว
แล้ว
อ่ะต่อไปก็ตรงนี้นะคะอ่ะ แม่ออยเลยค่ะ
อ่ะอันนี้คือเป็นการเลือกความสนใจอะค่ะ มันจะมีให้เราเลือกได้หลายอย่างมากๆ เลือกพวกความสวยความงาม เลือกความมองไม่เห็นหน้าจอ <laughs> ความแบบขำขันอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เราเลือกเนี่ยมันมีผลคือมันจะจับพฤติกรรมว่าคนคนนี้ชอบเรื่องตลกหรือชอบช้อปปิ้งซื้อขาย TikTok มันก็จะส่งคลิปในลักษณะนั้นน่ะมาหาเรา หรือถ้าเราเลือกแบบนี้ไปแล้วเราลงคลิปแนวแนวเนี้ยมันก็จะไปจับคนกลุ่มที่มันใกล้เคียงกับคลิปเราอะค่ะ ให้มาชมคลิปเราอย่างของเดือนอย่างเงี้ยเดือนจะเลือกเลยที่เป็นว่าคลิปขายนะพวกขายของช้อปปิ้งออนไลน์อย่างเงี้ยเราเลือกแบบนี้รอไว้เลยก็ได้เพื่อดักคนกลุ่มนี้เอาไว้อันนี้ก็สำคัญนะคะก็ตั้งไว้ตั้งแต่แรก
อะฮะ
แล้วก็ถัดไป
ตรงนี้ก็จะเป็น
ก็ระบุเพศเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ข้อมูลพื้นฐานเพศหญิงเพศชายทั่วไป อืม
พอเข้ามาก็จะมีเตือนเราอะค่ะแล้วก็ไม่ต้องรีบไปปัดคือปัดตรงนี้ค่ะ
อ่ะ
อันนี้คือเข้ามา
เข้ามาแล้ว
ถึงขั้นตอนสมัคร TikTok นะคะคือทุกคนน่ะอาจจะมี
อา
Facebook อยู่แล้วก็ให้เลือกเชื่อมต่อกับ
อา
Facebook ได้เลย
เดี๋ยวนะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ เราก็อนุญาตให้ TikTok ติดตามกิจกรรมเราก็อนุญาตไป
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ก็จุดแข็ง อะไรคือจุดแข็ง
<chuckles>
<laughs> ก็
อันนี้
<laughs>
จะเป็นคลิปที่คนดูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
พอเราเข้ามาในแอปเขาแล้วเขาก็จะมีเตือนอะไรของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
อืมอันนี้ก็จะเป็นการสมัคร TikTok อะค่ะว่าเราอะเข้ามาในนี้แล้วเราจะเชื่อมต่อกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่าเราจะเชื่อมต่อจากอีเมลก็ได้จาก Facebook ก็ได้ถ้าจะเชื่อมต่ออีเมลหรือว่า TikTok จาก Facebook อะค่ะเราสามารถแชร์คลิปของเราอะค่ะจาก TikTok ไป Facebook ได้เลยถ้าเราลิงก์กับ Facebook อะค่ะ
ค่ะ โอเค แล้วก็กด Facebook เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคมันก็มาแล้ว
ก็ตอบว่าดำเนินการต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ เน็ตเต่าแน่ๆ
แล้วก็กดตรงนั้นนะคะมันจะเป็นที่ว่าโปรไฟล์ ตรงนี้มันจะใช่ค่ะ
ค่ะ ตรงไหนคะตรงนี้
มันจะพอเราพอลิงก์พอเรากดแล้วค่ะพอสมัครแล้วค่ะมันก็จะเป็นหน้าของเราแล้วอะค่ะหน้าโปรไฟล์เราแล้วอะค่ะ
ตรงโพรไฟล์ข้างบน อะฮะ
ใช่
อามาแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นการสมัครผ่านจาก Facebook อะค่ะมันก็เลยจะลิงก์กับ
ค่ะ
เห็นหน้าเฟซเรา
ค่ะ
อันนี้คือการสมัคร
เราก็สามารถไปแก้ไขข้างในได้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบ EP ถัดไปที่ว่าจะให้ทุกคนสร้างโปรไฟล์ของตัวเองอะไรค่ะตั้งแก้ไขโปรไฟล์ของตัวเองต่อไปอะค่ะ
ค่ะก็เปลี่ยนตามที่ตัวเองอยากให้คนอื่นเห็นรูปไหนอยากให้คนอื่นเห็นก็ใส่รูปนั้นชื่ออยากให้คนอื่นเห็นอะไรก็ใส่ชื่อนั้นอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อา
อืม
เวลาบางทีเราขายของอะค่ะก็อยากจะขายแบบใส่ชื่อเขาเรียกว่าใส่ชื่อ
อืม
เป็นชื่อเขาเรียกว่าอะไรอะชื่อผลิตภัณฑ์อะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อแบรนด์คือออยแนะนำอย่างนี้คือ
รูป
TikTok เนี้ยช่องเนี้ยเราทำมาเพื่อขายของอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น อยากจะให้ใช้ชื่อที่ ง่ายต่อการสืบค้นเช่นคำว่า pananchita คำว่า เพอร์พีช ไฟเบอร์อัมคือคำพวกเนี้ยมันจะทำให้คือสมมุติถ้าคนอยาก จะสั่งซื้อสินค้าอย่างเงี้ยหรืออยากจะรู้ว่าเอ้ยมันคืออะไรเขาจะ search อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นการ แฮชแท็กชื่อเนี่ยเป็นการดักเอาไว้ว่าถ้าเขา search คำนี้มาเขาจะต้องมาเจอช่องเรานะ มันก็เป็น
อืม
เขาเรียกอะไรเป็นโอกาสอีกทางหนึ่งที่จะทำให้เราเป็นที่รู้จัก กับในคนใน TikTok ถ้าไปใช้ชื่อแบบ
นะ
ชื่อจริงชื่อหมูหมากาไก่อะไรอย่างเงี้ยบางทีเขา search มามันไม่เห็นหรอกมันไม่มีโอกาสที่จะมาเจอเราเพราะฉะนั้นตั้งแบบอย่างเงี้ย Grand X เดือนอนันปนันชิตา เดือนปนันชิตาอย่างออยก็เป็นออยปนันชิตาเพราะออยต้องการที่จะดักคนที่เข้ามาว่าสนใจปนันชิตาเนี่ย search มาปุ๊บก็จะ เจอออย ประมาณนี้
อะฮะ แล้วถ้าบางคนที่เขาไม่ได้ทำ
อืม
pananchita ล่ะคะอย่างทั่วๆไปตรงเนี้ยเราสอน
อืม
TikTok ฟรีก็เป็นวิทยาทานบางคนไม่ได้ทำอาชีพ pananchita เนาะเขาอาจจะเป็นการขาย
อ่า
อย่างอื่นเช่นขายผ้าปูที่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
ก็คือ แนะนำอย่างนี้เลยนะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็คือการตั้งชื่อโปรไฟล์
ก็จะต้องตั้งชื่อตามผลิตอาตามผลิตภัณฑ์หรือว่า
ตั้งชื่อโปรไฟล์ของเราคือทำยังไงก็ได้คือให้ดูความน่าเชื่อถือว่าเรามีตัวตนจริงเดือนแนะนำนะคะว่าให้ใช้รูปที่เราคิดว่าเราดูดีดูน่าเชื่อถือที่เขามองคิดแล้วว่าเอ้ยคนเนี้ยมีตัวตนจริงๆนะไม่ใช่แบบว่า
ค่ะ
TikTok ผี TikTok ที่สร้างมาแบบว่าหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เอา TikTok แบบเอ้ยรูปที่แบบน่าเชื่อถือมากกว่าแล้วก็ชื่อที่น่าเชื่อถือให้เดือนแนะนำว่าให้ใช้ชื่อเราเลยก็ได้
อะฮะ
เพราะอย่างเดือนก็คือใช้ชื่อเดือนเลย
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวการ
อา
search หา มันจะมีในคลิปถัดๆไปค่ะ มันมีเทคนิคที่ว่าเขาสามารถ search หาเราได้ง่ายกว่าชื่อเรา ชื่อเวลาโปรไฟล์ของเราอะค่ะ ที่เขาจะ search หาคือเขามาดูว่าคนเนี้ยคือใคร คนเนี้ยเชื่อถือได้ไหม น่าซื้อของด้วยได้ไหม ไว้ใจได้หรือเปล่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเขาจะมาซื้อหรือว่าสมัครตัวแทนกับเราเขาจะส่องโปรไฟล์เราค่ะ
อือฮึโอเค
ใช่ค่ะ
ต่อเลยเนาะ
EP นี้มันจะจบประมาณเนี้ยค่ะพี่มน
โอเค
ใช่ใช่ค่ะ
EP นี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ EP ที่พูดถึง Intro เกี่ยวกับ TikTok แล้วก็สอนการสร้าง TikTok Profile TikTok เราทั้ง3คนหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าทุกคนจะเอาตรงนี้กลับไปทำ เพราะมนเชื่อว่าแพลตฟอร์ม TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจมากๆ และ ห้องนี้ค่ะ เราสอนฟรีให้กับทุกๆคนที่สนใจในแพลตฟอร์มนี้ ถือว่าเราให้วิทยาทานกันนะคะ ก็ขอบคุณคุณครูเดือน และก็ขอบคุณคุณครูออยมากๆ ที่มาแบ่งปันความรู้ในวันนี้
ยินดีค่ะ
ยินดีค่ะ
อยากให้ทั้งสองคนนะคะฝากถึงคนที่กำลังสนใจแพลตฟอร์มนี้หน่อยค่ะ
อืม อ่ะงั้นออยเริ่มก่อนก็อยากจะให้ TikTok อะค่ะเป็นแอปพลิเคชันพื้นฐานของเราเลยดีกว่าจากที่เคยเล่น Facebook IG มาแล้วลองเปิดใจกับ TikTok ดูลองโหลดมาลองเล่นมันใช้เวลาอยู่กับมันดูคือ ออยบอกเลยว่าถ้าคุณทำแบบตั้งใจจริงๆนะ ออเดอร์ยอดขายที่ออยได้ที่ออยทำได้อะคุณก็ทำได้เหมือนกับที่ออยทำถ้าแบบ ใส่ใจให้เวลากับมันหน่อยมีความอดทนเรียนรู้กับมันหน่อยคือทุกแอปพลิเคชันทุกแพลตฟอร์มมันดีหมดแหละค่ะอยู่ที่ว่าเราจะ ใช้งานมันยังไงแล้วให้ความสำคัญกับมันแค่ไหนโฟกัสกับ TikTok เยอะๆอืม
อ่ะสำหรับเดือนนะคะก็
ค่ะ
อยากให้ทุกคนลองมาเรียนรู้ลองมาศึกษา TikTok ตรงนี้นะคะคือมันให้ประโยชน์เรามากคือมันสร้างรายได้จากให้เราได้โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินแล้วถ้าสมมติคุณเข้ามามันสามารถต่ออะไรได้อีกเยอะมากมายเลยลองใช้เวลากับมันนิดนึงคนอาจจะเข้ามาเอ้ยยังไม่ได้แบบเราอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้แค่ว่าเราแค่วันสองวันเราได้เราก็ใช้เวลากับ TikTok เนี่ยนานเหมือนกันจนวันนึงแบบ โชคเหมือนเรา TikTok รักเราอะค่ะเราก็จะได้ออเดอร์แบบ อย่างเยอะอย่างเยอะกำไรแบบเยอะๆอะค่ะใช่ค่ะ
เยอะแบบ
ลองมาศึกษา
อืม
ถาโถม
ดูนะคะ
ไม่ใช่แค่หลักพันหลักหมื่นนะมันพุ่งไปกันเป็นหลักแสนและหลักล้านกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ก็คุณก็ขอให้ทุกๆคนที่ได้ฟังไลฟ์สดของเรา3คนโชคดีทุกคนนะคะและถ้าเห็นว่าตรงนี้มันมีประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติก็ฝากกดไลค์และก็กดแชร์ให้พวกเราทั้ง3คนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ทั้งมนทั้งออยทั้งเดือนไปก่อนนะคะฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะส
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
วัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย